ความผูกพัน เป็นคำสั้นๆที่มีความหมาย หลายคนมีความผูกพันที่แตกต่างกัน ผูกพันกับคนรัก ผูกพันกับสิ่งของ แต่สำหรับดูราเกรส เราผูกพันกับบ้าน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แหวนจะพาทุกคนมาทัวร์บ้านริมทะเลหลังแรกของแหวนค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่แหวนรักแล้วก็ผูกพันมากๆเลย เพราะว่าเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่งดงามของแหวนแล้วก็ครอบครัวตั้งแต่แหวนจำความได้เลย และที่สำคัญบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่คุณปู่มอบให้กับแหวนเป็นของขวัญด้วย จะเป็นยังไงตามแหวนเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีอายุกว่า 40 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ใช้กระเบื้องดูราเกรสมาตั้งแต่สร้างบ้านเลยนี่นะคะ ที่เห็นพื้นอยู่นี้นี่คือว่า 40 ปีไม่เคยเปลี่ยนแปลงอยู่มาตั้งแต่แหวนยังเด็กเลย แล้วบริเวณด้านหน้าของบ้านนี่นะคะ ก็จะเป็นลานกิจกรรมของครอบครัวนะคะ เราก็จะมีการเอาอาหารทะเลสดๆมาจากชาวประมงนะคะ ที่เรือมาขึ้นอยู่ตรงหน้าบ้านเลย แล้วก็มาทานปิ้งย่างกันตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วคุณปู่เนี่ยก็คือจากแหวนไปตั้งแต่ตอนยังเด็กมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรียกได้ว่าความทรงจำในวัยเด็กของเราเกี่ยวกับคุณปู่เนี่ยคืออยู่ตรงนี้เยอะที่สุดเลยเวลาแหวนมากี่ครั้งเนี่ยก็จะนึกถึงความทรงจำที่งดงามนะคะกับคุณปู่ที่เราเคยมาเล่นอยู่ด้วยกันสนุกหัวเราะด้วยกันตอนสมัยแหวนเด็กๆค่ะ หลายคนก็สงสัยนะคะว่าทำไม 40 ปีแล้วแหวนถึงเพิ่งจะมาเริ่มคิดรีโนเวทบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือกระเบื้องอะไรมันก็ยังคงสวยอยู่ขนาดผ่านไป 40 ปี เพราะว่ามีความคงทน timeless beauty มากๆเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้ครบรอบ 50 ปีบริษัท และครบรอบ 40 ปีของบ้านเนี่ยแหวนก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำให้บ้านหลังนี้กลับมามีชีวิตชีวาสดใสอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่ายังไงแหวนก็ยังคงต้องใช้กระเบื้องดูราเกรสสำหรับปูบ้านแน่นอน เพราะว่าจะได้อยู่ไปอีก 40 ปีข้างหน้า รุ่นลูกรุ่นหลานแหวนเนี่ยจะได้มาใช้ต่อกันได้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ โหตรงนี้นะคะคือ เหมือนพอมานั่งแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนเราย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง อย่างหนึ่งที่แหวนชอบมากเลยของบ้านหลังนี้คือเก้าอี้ตัวนี้ที่แหวนนั่งอยู่นะคะ แล้วก็ชุดโต๊ะด้านนู้นแล้วก็กระเบื้องทุกอย่างนี่คือของเดิมหมดเลยแหวนขอ interior ไว้เลยว่าขอเก็บไว้เหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราผูกพันแล้วเราเห็นมาตั้งแต่เด็กก็เลยเป็นที่ที่แหวนมีความทรงจำนะคะ ที่เต็มไปด้วยความสุขความรักความอบอุ่นกับครอบครัวเยอะมากเลยค่ะ พอเห็นบรรยากาศแบบนี้เห็นกระเบื้องแบบนี้บอกเลยว่าต้องทำใจนะคะเพราะว่าเป็นกระเบื้องที่แหวนเห็นมาตั้งแต่เด็กอะแต่มันก็คงถึงกาลเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยน ถ้าต้องพูดเรื่องคุณภาพนี่คือแบบยัง perfect ทุกอย่าง แต่เราอยากจะทำให้มันดู modern ขึ้นกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะปูเป็นแนวพื้นสีขาวๆหรือว่าจะเป็นลายไม้นะคะหรือว่าจะเป็นหินอ่อน แต่หินอ่อนอาจจะดูหรูไปนิดนึงสำหรับบ้านทะเล ยังไงทาง DuraGrace และ Sirgrace ก็มีกระเบื้องทุกรูปแบบตอบโจทย์อยู่แล้วนะคะคือยังคิดเลยนะคะว่าถ้าคุณปู่อยู่ที่นี่ตอนนี้เนี่ยจะปรึกษาท่านว่าจะปรับกระเบื้องยังไงอะไรเพราะจริงๆบ้านหลังนี้เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยคุณปู่ก็เป็นคนดูแลเรื่องการออกแบบตกแต่งภายในนะคะซึ่งในยุคนั้นเนี่ย40 กว่าปีที่แล้ว มันดูเก๋มากเลยนะจนทุกวันนี้แหวนก็ว่ามันยังมีความคลาสสิกอยู่ในตัว จะ renovate บ้านใหม่แหวนก็ยังอยากให้เป็นสไตล์ที่คุณปู่ชอบ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือคุณปู่สร้างขึ้นมาให้กับหลานสาวนั่นก็คือแหวนแหวนนั่นเองนะคะ ก็อยากจะทำให้เป็นแนวที่ท่านชอบค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะที่ครอบครัวเราเนี่ยก็จะมานั่งทานอาหารด้วยกันนะคะ ตอนนั้นก็จะแบบว่าคุณปู่ก็จะหลอกล่อให้ทานผักนะคะ ด้วยการเอาของเล่นต่างๆ มาหลอกล่อหลานนะคะ ก็จะเป็นที่ที่เราใช้เวลาด้วยกันทานอาหารอร่อยๆด้วยกันนะคะบางทีก็มีพูดคุยเรื่องต่างๆ เป็นยังไงบ้างลูกไปเรียนที่โรงเรียนสนุกไหมบางทีคุณพ่อกับคุณปู่ก็คุยกันเรื่องงาน ซึ่งด้านหลังตรงนี้ก็เป็นครัวนะคะ แล้วก็ pantry ตรงนี้เนี่ยก็เป็น pantry ที่อยู่มาตั้งแต่ดั้งเดิม แต่ว่ามีการทาสีทับหลายรอบ เพราะว่านางก็เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา แล้วตรงด้านหลังปีกนี่ก็เป็นห้องน้ำซึ่งในห้องน้ำเนี่ยเราก็ปูด้วยกระเบื้องโมเสกนะคะ ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ UMI Group เช่นเดียวกันนะคะของลีลาดูราเกรสซึ่งตอนนี้เนี่ยกระเบื้องโมเสกก็ยังคงอยู่ คือทุกอย่างของทางดูราเกรสเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมหมดเลยนะคะ คือทนมากๆ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความผูกพันนะคะระหว่างแหวนและคุณปู่มากๆเลย แต่ว่าไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้หลังเดียวนะคะ ยังมีบ้านอีกหนึ่งหลังที่เป็นบ้านซึ่งครอบครัวของแหวนทุกคนทุ่มเทแรงกายและแรงใจช่วยกันสร้างขึ้นมา และสืบสานต่อมาเป็นเวลากว่า 50 ปี นั่นก็คือบ้านดูราเกรสนั่นเองค่ะ เราเดินทางด้วยกันมาเป็นเวลานาน ด้วยความตั้งใจใส่ใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และบริการของเราให้ดีที่สุด เพื่อส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับทุกคน ด้วยความมุ่งหวัง อยากจะให้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน เป็นที่หนึ่งในใจของทุกคน และเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถสร้างความสุขเหมือนเป็นครอบครัวของเราเองค่ะ ตลอด 50 ปีที่ผ่านมา พวกเราชาวดูราเกรสทุกคนก็มีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ผลิตสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ เพื่อส่งมอบความรักและความผูกพันให้กับทุกบ้าน ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วยค่ะ แหวนต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอด เราครอบครัวดูราเกรสขอสัญญาว่าจะทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อส่งต่อให้กับทุกคนตลอดไป ความผูกพันไม่มีที่สิ้นสุด เราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ